顺的婚姻而被众人所知。
3 สัปดาห์หลังจากที่ข่าวกรณีผู้กำกับคนดังจากหนัง
那除了被扣上第三者的帽子之外呢，近日又有一件事情跟他联系到了一起。
The Eye คนเห็นผีและรีไซเคิลผีอยากกลับมาเกิดอ็อกไซด์แปงคบชู้เลี้ยงดูนักแสดงและนางแบบสาวหน้าใหม่นามว่าลิดดี้ลีแพร่กระจายออกมาพร้อมกับภาพคลิปหลักฐานมัดตัวล่าสุดดูเหมือนว่าการเดินทางกลับไปเจรจากับภรรยาแองเจลิก้าลีซินเจียที่ประเทศมาเลเซีย
李月彤又成为了香港近期一起枪杀案一个关联者，而涉案人呢就是他的父亲李德仁。
各位，我现在所在的地方呢，就是位于香港九龙湾的启晴村，
จะไม่ใช่การง้อขอคืนดีอย่างที่หลายๆคนคาด เพราะหลังจากจบทริปไม่เพียงแต่มีรายงานออกมาว่าอ็อกไซด์แปงยังคงติดต่อกับชู้รักของเขาแต่ยังลือกันว่าช่วยเหลือเรื่องการเงินต่างๆและล่าสุดถึงขั้นเช่าอพาร์ตเมนต์ให้ลิดดี้ลีและครอบครัวได้ลงหลักปักฐานเป็นสัญญาเช่านาน
也就是6月1 号李德仁枪击案的案发现场。近日有消息指出，这位枪手的女儿正是与彭顺闹出绯闻的艺人李月彤。
2ปีมูลค่า 520,000 เหรียญฮ่องกงหรือกว่า 1 ล้านบาท หลังจากที่ครอบครัวของฝ่ายหญิงเพิ่งจะเสียหัวหน้าครอบครัวที่เพิ่งจะก่อเหตุฆาตกรรมช่างซ่อมแอร์และจบชีวิตตัวเองตามเมื่อ
这位拿枪指着自己头部的男子就是李月彤的亲生父亲李富好端端的缘何开枪自杀？
2 สัปดาห์ก่อนซึ่งได้มีผู้สื่อข่าวที่มีโอกาสเจอตัวและสัมภาษณ์ผู้กำกับคนดัง
事情要回溯到24 小时前。
โดยเจ้าตัวเผยว่าไม่มีความกังวลที่ภาพลักษณ์ซึ่งดิ่งลงก้นเหวของเขาจะส่งผลกับผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่โดยอ็อกไซด์แปงยังเชื่อว่าถ้าหนังดีจริงใครๆก็อยากจะตีตั๋วเข้าชมมันเองพร้อมเลี่ยงไม่ตอบคำถามเรื่องแหวนแต่งงานที่หายไปจากนิ้วนางข้างซ้ายของเขาหลังกลับจากมาเลเซียรวมทั้งเรื่องแผนซื้อบ้านใหม่ให้ชู้รักของตัวเองบอกเพียงว่าเรื่องราวชักไปกันใหญ่เพราะนักข่าวจอมเต้าทั้งหลายส่วนคำถามว่าจะได้มีโอกาสเห็นเขากับภรรยาแองเจลิก้าลีซินเจียออกงานออกหน้าออกตาคู่กันอีกหรือไม่
5月31 号，这栋大楼内一名43岁的冷气技工身中3 枪不治身亡。香港崎岖警方接警后，立刻出动10 多名全副武装的飞虎队队员赶到现场展开搜捕，最终锁定了疑犯为李月彤的父亲51 岁的李德仁。在与飞虎队周旋一番后，李德仁选择吞枪自杀。
เจ้าตัวยืนยันว่ายังคงมีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
据警方了解，李德仁因为出轨，早几年就与李月彤的母亲协议离婚。
6月11日，已经年近63 岁的导演徐克被媒体目击与一名年约30 岁的年轻女性相约看电影。
ต่อกันที่อีกหนึ่งผู้กำกับคนดังฉีเคอะที่ล่าสุดมีข่าวร้อนรายงานว่าเจ้าตัวกำลังนอกใจภรรยาไปออกเดทคบหาดูใจสาวไต้หวันอายุรุ่นลูกวัยเพียง 30 ปีเพราะชีวิตแต่งงานกำลังมีปัญหาใกล้จะหย่าร้างเต็มทีหลังจากที่แต่งงานกันมานาน 18 ปีโดยก่อนหน้านี้ตัวของฉีเคอะเองเคยให้สัมภาษณ์ว่ายังไงเขากับภรรยาก็ไม่มีทางหย่ากันแน่นอนและตอนนี้สิ่งเดียวที่จะโฟกัสก็คือเรื่องงานและเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกันแทนที่จะเป็นคู่ชีวิตล่าสุดดูเหมือนว่าผู้กำกับวัย
两人默契一身黑色装扮，女孩一头清爽短发，长相酷似汤宝如。见面后，女方负责买电影票，徐克一旁乖乖等着。但是昨天施南施南生其实早已离婚，不过夫妻两人对这消息一直没有承认。施南生早在票买好后，两人并肩而行。不久，女方就情不自禁地拉住徐克的胳膊。
64 ปีคนนี้กำลัง in love กับสาวผมสั้นรักครั้งใหม่คนนี้มากออกเดทไปดูหนังทำกิจกรรมต่างๆที่คู่รักหวานชื่นเขาทำกันถี่ขึ้นแต่งานนี้แหล่งข่าวบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของฉีเคอะกับสาวไต้หวันวัยอ่อนกว่าเขาถึง 34ปีนางนี้
期间，女方还伸手摸徐克的脸，举止亲密。据报道，这位年约30 岁的女生名叫乐乐，
เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปี 2011 ก่อนที่จะถ่ายหนังเรื่อง
年龄只有60。
Flying Swords of Dragon Gate ที่ผู้กำกับรุ่นใหญ่เลือกเธอให้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขา และก็ดูเหมือนว่าความรักลับๆก็เริ่มก่อเกิดนับแต่นั้นซึ่งเมื่อเรื่องแดงถูกสื่อนำออกมาแฉในตอนนี้
徐克开拍《龙门飞甲》前，两人在网上相识，两人越聊越合拍，徐克就叫乐乐做自己的私人助理。
ก็ยังไม่มีใครสามารถติดต่อหรือมีคำชี้แจงใดๆออกมาจากทางตัวของฉีเคอะแต่อย่างใดค่ะ
此后，媒体不止一次拍到他俩出双入对，连徐克与友人相约。